เราเข้าไปนั่งห้องคูหนึ่งคูสองให้หนึ่งปันหลับแอร์เ,เย็นสิ่ง <c oughs> โซวันเปิดทางอีคนอังว้างอย่างฉันบอกว่าวใจเธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ต้องฟูไปว่าถึงหัวใจมีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกันพยายามฟ้าที่ฟังดูแล้วเธอ Time.